สวัสดีน้องๆเด็กๆและผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นโมเดลไดโนเสาร์นะครับ ใช้ชื่อว่า World of Dinosaur นะ เป็นของเล่นโมเดลไดโนเสาร์ตุ๊กตายาง หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับชุดนี้นะ รู้สึกว่ามีมาให้สามตัวนะ อืม หลักๆก็มีมาให้ไข่กับต้นไม้นะ ที่ว่าเป็นต้นมะพร้าวอืม ตั้งไม่ค่อยได้นะเป็นพลาสติกบางๆเบาๆเองแต่ว่า ตัวตุ๊กตายางไดโนเสาร์นี่แข็งนะเนื้อแข็งเลยอะเออ เนื้อแข็งเลยรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นไดเมโทโนดอน บอกตามตรงนะถ้าไม่มีครีบหลังเนี่ยเราผมว่าคือแบบ คือผมนึกว่าเป็นอิกัวน่าซะอีกนะเนี่ย เนื้อแข็งนะ แข็งมากเลย แข็งกำลังดี อ่า มีมาให้สามตัวตัวนี้ก็จะเป็นคาโนทอรัสครับอืม เป็นตัวเล็กๆนะเป็นตัวเล็กๆไม่ใหญ่เหมาะให้เด็กๆมากกว่าสามขวบไปเล่นกันนะครับเพราะว่า มาเป็นแบบตัวไดโนเสาร์เล็กนะ อ่ะ ตั้งไม่ค่อยได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์นกชื่ออะไรจำไม่ได้ อืม คือดูจากลักษณะขาแล้วเราคงตั้งไม่ได้หรอกนะแล้วมันหนักตรงปีกด้วย เออคือรู้สึกว่ามันอ่อนตรงตรงปีกนะแต่ส่วนอื่นนี่แข็งเลยอะ แข็งเลย เห็นบอกว่ามีอยู่สองแบบนะครับ มีอยู่สองแบบนะแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันตรงไหนนะเดี๋ยวมาดู อีกแบบนึงละกันว่ามันต่างกันตรงไหนบ้าง หลักๆที่ให้มาเหมือนกันก็ไข่นะไข่กับต้นไม้เท่านั้นเองนี่ไง เหมือนกัน รู้สึกว่าต่างกันก็ตรงแค่ทีเล็กเท่าก็เท่านั้นนะนี่ไง ต่างกันตรงทีเล็ก แต่อีกสองตัวที่เหลือมาให้เหมือนก็เหมือนกันนะครับ อืม เนื้อแข็งกำลังดีเลย ตัวเล็กนะนะก็เลยเหมาะให้เด็กๆมากกว่าสามขวบแล้วขึ้นไปเล่นได้นะครับ เพราะว่ามาตัวเล็ก อ่าไดโนเสาร์นกตั้งไม่ค่อยได้เลย อันนี้ก็คาโนทอรัสครับนะ ก็เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย ก็เห็นเขาบอกว่ามีอยู่สองชุดนะ ก็มีอยู่สองชุดแต่ต่างกันก็แค่ตรงไดโนเสาร์ที่ให้มาคะกันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง อ่ะสุดท้ายแล้วก็คือ อ่าไดเมโทโนดอน ก็เหมือนกับชุดเมื่อกี้นะครับ แค่ให้ไดโนเสาร์มาคะเท่านั้นเอง หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับชุดนี้นะไปหาดูกันได้ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ